สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับปุ้มปุ้ยชาแนลมื้อนี้ปุ้ยมาพร้อมกับตำเหลาลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาหน่อยมึงเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอืมปุ้ยเห็นมันอันน้อยๆปุ้ยก็เลยคิดอยากเหลาลูกชิ้นปลาใส่หน่อไม้อืมผักก็บ่มีหยังหลายจ้ะมีผักชีลาวเนาะมีผักบุ้งอ่อนอ่อนผักบุ้งมาจ้ะบ่ร้องรำทำเพลงเว้าแล้วก็กินหน่อไม้กับหน่อไม้อีแม่คือเก่าหั่นล่ะจ้ะเบิ่งพู้นตำใส่อั่นข้าวปุ้นใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาจ้ะอื้อหือแซ่บแซ่บหรือหิวก็บ่รู้ <laughs> มันมีอยู่สองอย่างเด้อจ้ะพี่น้อง ระหว่างแซ่บกับหิวอืมนี่กระปู กระปูนาดองนะคะ กระปูอยู่หน้าจ้ะ แม่ไปขุดอยู่หน้าเนาะ แล้วก็ดอง ดองเองนำอืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ยอืมเอาดิลูกชิ้นมาแซ่บเฮ็ดเองก็แซ่บเองคือว่าน่ะเนาะจ้ะยุบคำใหญ่ๆผักตอนใหญ่ๆ อันนี้ผักอีตู ใบแมงลักนะจ๊ะ อยู่บ้านเอิ้นผักอีตูนะคะอื้อหือแซ่บ แซ่บไผแซ่บมันล่ะจ้ะ เนาะ มักไม้มักมัน เฮามักแบบนี้เฮาก็กินแบบนี้ อื้อหือ เส้นข้าวปุ้นสิดีดตา อื้อหือ อื้อหือ อันปัจจัยที่ปุ้ยซื้อ ลูกชิ้นปลาลูกน้อยๆนี่ปุ้ยว่ามันน่ารักดีแหม อืม เบิ่งแหน่บ่ อืม อีปู ผักอีตู บางคนว่า มักกินผักคือบ่ปลูกผักเอง ปลูกนะคะแต่มันบ่ติด มันตายเบิด ก็แม่นแล้วบ่รดน้ำมันรดนะคะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น ปัจจุบันคือบ่ซื้อดินมาใส่ปัจจุบันซื้อดินเป็นถุงแล้วจ้ะ ถุงละสามสิบห้าบาท มันก็บ่ขึ้นนะคะ มันก็ตาย อื้อหือแซ่บ หน่อไม้ อื้อหือ อื้อหือแซ่บคัก ส่วนผู้ใดมากินผู้ใดก็บ่มากินนะคะผู้ใดก็บ่กล้าเข้ากล้อง อายว่าซั่น ได้บ่ อื้อหือ ตะมุติมิมัน อื้อหือ อิ่มคัก บักเคี้ยเคี้ยงามงาม เยี่ยมเลยจ้ะ จะได้ปุ้ยก็ขอฝากช่องนี้ด้วยจ้ะ ปุ้มปุ้ยชาแนลนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำเนาะ มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สำหรับมื้อนี้ปุ้ยไปแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย